ค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ออกมาสวนละค่ะตอนนี้ เบิ่งไก่ถ่าอยู่ค่ะ โอ้ยมาหายางเลาะเบิ่ง มักฮุง โอ้ยอยากกินของสูงเนาะค่ะเนาะ มักลิ้นฟ้า หน่วยบ้ากใหญ่ เนี่ยมักฮุงจ้ะ เก็บไปขายตลาดอยู่เด้มักฮุง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้กินมันเนี่ย พู้นค่ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่เด้อค่ะ พู้นน่ะมีหน่วยเดียวซ้ำโคโลอยู่ โอ้ย ค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งค่ะ บ่อยากสะอุ่มปานใดเด้ฝนบ่ตก ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนสี่ปีค่ะ นี่ก็ไก่ ค่ะ อัปเดตวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ